สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้ผมมีรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากจีน ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้มานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกันครับนี่คือ สองพันยี่สิบห้า JAC T เก้า กระบะพันธุ์ใหม่ จากค่าย JAC Motor ที่มาแรงทั้งเรื่องดีไซน์ความแรง และเทคโนโลยีทันสมัยครบทุกด้านในคันเดียวเรียกได้ว่าพร้อมชนกับแบรนด์ใหญ่จากญี่ปุ่นได้แบบ ไม่ต้องอายเลยครับ ก่อนอื่นเลยขอพาทุกคนมาชมที่ดีไซน์ภายนอกของ JAC T เก้า กันก่อนนะครับสิ่งแรก ที่สะดุดตาคือหน้าตารถ ที่ดูบึกบึนดุดันแต่ก็แฝงด้วยเส้นสายที่ทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมสีดำด้านผสมผสานกับไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่ให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนเสริมด้วย Daytime Running Light แบบเส้นไฟที่พาดผ่านด้านหน้าให้ความ รู้สึกพรีเมียมไม่แพ้รถยุโรปเลยครับ ด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายเฉียบคมเสริมซุ้มล้อขนาดใหญ่ ที่ให้ความรู้สึกแกร่ง พร้อมล้ออลลอยลายสปอร์ตขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย ซึ่งช่วยเพิ่มความดุดันให้กับภาพลักษณ์ของรถได้อย่างดีเยี่ยม มาที่ด้านหลังไฟท้ายเลดดีไซน์เรียบแต่ดูมีมิติมือจับฝาท้ายแบบซ่อนในโลโก้ดูทันสมัย พร้อมกันชนท้ายที่ดูแข็งแรงรองรับการบรรทุก และลากจูงได้อย่างมั่นใจต้องบอกเลยว่าในแง่ของรูปลักษณ์ JAC T เก้า ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะเขาวางตำแหน่งตัวเอง ให้ท้าชนกับกระบะตัวท็อปอย่าง Ford Ranger Wildtrak Toyota Hilux Revo หรือแม้แต่ Isuzu D-Max V-Cross ได้แบบสูสีเลยทีเดียว ทีนี้เรามาพูดถึงหัวใจของรถกันบ้างครับ นั่นก็คือขุมพลังเครื่องยนต์ JAC T เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้เลยสำหรับรถใน segment นี้ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดจากซีแบรนด์ชื่อดังจากเยอรมนีที่ ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและความทนทาน และยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาดทาง ที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนนจะขับในเมืองหรือขึ้นเขาลุยโคลนก็มั่นใจได้ทุกสภาพถนน เรื่องช่วงล่างก็น่าสนใจครับ ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง และโช้คอัพส่วนด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนเหมาะกับการบรรทุกของหนัก และลุยทางวิบาก ซึ่งเป็นจุดเด่นที่เจ้าของธุรกิจ หรือคนที่ต้องใช้งานจริงจังน่าจะชอบไม่น้อยเลยครับ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่า JAC ปรับเกมใหม่ หมดภายในของ T เก้า ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนกระบะทั่วไปเลยครับ แต่มันดูเหมือนห้องโดยสารของ SUV ระดับกลางมากกว่าวัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ตกแต่งด้วยลายไม้ หรือวัสดุ piano black แล้วแต่รุ่นหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ถึง สิบจุดสี่ นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานง่ายลื่นไหล พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ติดตั้งลำโพงหลายจุดรอบคันให้มิติของเสียงชัดเจน มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบ นิ้ว สามารถปรับเปลี่ยนโหมดแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้ฝั่งคนขับกับผู้โดยสารตอนหน้าพร้อมระบบทำความอุ่นในเบาะและระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนซ้ายขวามีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยครับเรียกได้ว่าใส่ใจทั้งคนขับและผู้โดยสารเลยทีเดียว ในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย JAC T เก้า ก็จะเต็มไม่แพ้คู่แข่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ที่ให้มุมมองชัดเจนเวลาถอย จอดรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ที่ทำงานได้ลื่นไหลแม้ขับในเมือง พูดถึงราคากันบ้างครับ JAC T เก้า เปิดตัวในไทย ด้วยราคาที่คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในช่วง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึงประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ซึ่งถ้าเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวรถความแรงเทคโนโลยีหรือระบบความปลอดภัย ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการรถกระบะที่ให้ทั้ง สมรรถนะและความหรูหราในคันเดียว ถ้าเรานำไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งหลักในตลาดอย่าง Toyota Hilux Revo G Sport หรือ Isuzu D-Max V-Cross ตัวท็อป JAC T เก้า อาจยังไม่มีชื่อเสียงเท่ากับแบรนด์เหล่านั้น แต่ในแง่ของออปชั่นความทันสมัย และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองมากครับ ยิ่งถ้าคุณไม่ติดแบรนด์และมองหาความคุ้มค่า JAC T เก้า ก็อาจกลายเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณสุดท้ายนี้ผมต้องขอชมว่า JAC ทำการบ้านมาดีมากครับ ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาในตลาดไทยได้อย่างมั่นใจ ไม่ใช่แค่ขายราคาถูกแต่ น่าไม่มีคุณภาพเพราะสิ่งที่ได้จาก JAC T เก้า คือรถกระบะที่พร้อมชนแบรนด์ใหญ่แบบสมน้ำสมเนื้อ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า JAC T เก้า นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่น่าสนใจจากพวกเราอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ